ด่วนล่าสุดแม่แพรวพูดกับลูกสาวแบบนี้ FC แห่ค้อมเมนต์รัวๆ เกิดอะไรขึ้นเกิดอีหยังขึ้นน้อที่นี่พี่น้องจ๋าคือว่าล่าสุดอันแม่แพรวเราก็ได้โพสต์แคปชั่นแบบนี้ล่ะพี่น้องก่อนเราสิมาเดินทางมาอั่นหาเมลี่อยู่จังหวัดยโสธรเนาะพี่น้องเราก็ไปส่งน้องนาริตาอยู่โรงเรียนเมื่อวานนี้เราก็โพสต์แคปชั่นมาส่งลูกที่โรงเรียนแล้วแม่จะกลับยโสธรยาวจนถึงเปิดวงพูดอธิบายให้ลูกฟังว่าแม่จะไปส่งพี่เมลี่ไปสวรรค์และแม่จะต้องทำหน้าที่เพื่อทำงานหาเงินเลี้ยงลูกนะคะหนูเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะลูกส่วนพี่น้องน้องนาริตาก็เป็นตาหักค่ะพี่น้องแล้วก็แม่แพ้วแล้วก็โพสต์รูปเป็นตาหักตาหักกับน้องนาริตาพี่น้อง FC กำลังไหลเข้ามาคอมเมนต์รัวๆมีคลิปน้องโตเกียวพร้อมเด้พี่น้องบอกว่าบ๊ายบายแม่ก็บ๊ายบายว่าจุ๊บก็จุ๊บแม่เป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง FC หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องบอกแม่แพ้วให้เดินทางโดยความปลอดภัยแล้วก็ส่งกำลังใจให้รัวๆเนาะพี่น้องคราบน้ำตาของเธอบ่เคยจืดจางกำลังจะยิ้มได้มักจะมีเรื่องให้เสียใจร้องไห้อีกกำลังใจนะคะแม่นอีหลีพี่น้องหัวตาสิยิ้มได้ก็มีเรื่องให้ไห้อีกเสียสูญเสียบุคลากรนั่นเมลี่เป็นนั่นตลกที่เป็นตัวเด่นในวงเลยเด้พี่น้องเว้าหยังก็ให้คนหัวเราะเบิดเนาะพี่น้อง FC หลายๆท่านก็เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อแม่แพ้วน้องนาริตาแล้วก็บอกว่าให้ตั้งใจเรียนเด้อลูกแม่ไปทำงานหาเงินเนาะโอ้ยเป็นตาหักคำกับภาพน่ารักกะรักกับลูกสาวน้องนาริตาก็แห่งหูความซะแล้วพี่น้องน้องนาริตาน้องโตเกียวแม่กำลังเป็นตาซังพี่น้องจ๋าแม่ก็ไปทำงานเนาะพี่น้องจ๋าไปส่งพี่เมลี่ขึ้นสวรรค์พร้อมนาริตาคนเก่งหนูเก่งเหมือนแม่แพรวเลยลูกน้องนาริตาโตเกียวน่ารักมากค่ะสู้ๆค่ะแม่แพรวเป็นกำลังใจให้นะคะนาริตาโตเกียวคือดวงใจของพ่อกับแม่แม่นอีหลีพี่น้องจ๋าน้องนาริตาน้องโตเกียวเป็นดวงใจของพ่อบิ๊กแม่แพรวอีหลีพี่น้องจ๋าบอกเด้อเป็นกำลังใจให้ค่ะเราเป็นแค่ FC อ่านแล้วยังน้ำตาไหลเลยแพรวพราวจะอดทนแค่ไหนเธอเก่งมากเป็นกำลังใจให้นะคะแม่นอีหลีพี่น้องแต่บ่เฮาก็น้ำตาไหลปานนี้แม่แพรวสิส่ำใดโอ้พี่น้องจ๋าเว้ามาเราก็เสียใจเนาะเมลี่แม่เนาะโอ้ยจากไปเร็วโพดพี่น้องจ๋าเดินทางด้วยความปลอดภัยนะลูกทุกอย่างมันเป็นสัจธรรมของชีวิตของขอเป็นกำลังใจให้เจ้าเด้อแพรวพราวสู้ๆต่อไปนะคะคนเก่ง เป็นกำลังใจให้นะคะลูกแพรวพราวพร้อมหนูนาริตะด้วยเด้อลูกสู้ๆจ้า น้องนาริตะเป็นเด็กฉลาดเลี้ยงง่ายเข้าใจคุณแม่แน่นอนคุณแม่สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ แม่นอีหลีพี่น้องน้องนาริตาเป็นเด็กที่ฉลาดแล้วก็เก่งพี่น้องนาริตาคนเก่งแม่แพรวมาส่งแม่เมลี่ขึ้นสวรรค์นะคะแม่นอีหลีพี่น้อง สู้ๆค่ะเดินทางด้วยความปลอดภัยนะแม่แพรว แม่นอีหลีพี่น้องจ้า สู้ๆเดินทางด้วยความปลอดภัยจ้ะแม่แพรว แม่นพี่น้อง FC หลายๆท่านก็เข้ามาส่งหัวใจส่งกำลังใจให้แม่แพรวกับน้องนาริตาเนาะพี่น้อง สิจากกันแม่ไปทำงานหาเงิน มาอั่น เลี้ยงเนาะลูกเอ้ยแม่ก็ไปทำงานแล้วก็ไปส่งพี่เมลี่ขึ้นสวรรค์ หน้าที่แม่ก็ต้องทำหน้าที่ผู้นำก็ต้องทำน้องนาริตาน้องโตเกียวโตขึ้นจะเข้าใจภูมิใจในตัวแม่ของเขามากและน้องก็จะได้ซึมซับความแข็งแกร่งของแม่แพรวของเขาสู้ๆนะคะ แม่นอีหลีพี่น้องจ้าก็จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แม่แพรวน้องนาริตาแล้วก็น้องโตเกียวแล้วก็ครอบครัวสุผู้สุคนเด้อพร้อมทั้งทีมงาน แสงทองสุผู้สุคนเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าสู้ๆจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย